อยู่เนี่ย มาเข้า ให้เกิดประโยชน์เป็นเรื่องของ การจัดการเป็นระบบของพลังงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ว่าทำยังไงที่จะให้ พ่อแม่พี่น้องได้มีส่วนร่วมในการจัดการขยะนะครับให้เกิดทุกชุมชนนะครับ ก็เป็นที่ภูมิใจนะครับเราดำเนินการก่อนที่รัฐบาลจะให้นโยบายเรามานะครับเพราะพ่อแม่พี่น้องที่นี่ได้ดำเนินการจัดการขยะ มาตั้งแต่ปี 2553 นะครับผมได้คุยกับท่านนายกบอกว่าดำเนินการมาก่อนแล้วก็เราได้ช่วยเหลือตัวเองจัดการในพื้นที่ของเราเองนะครับ จัดการขยะโดยที่มีการใช้ระบบ 3R ที่ผู้ใหญ่ได้พูดถึงนะครับ Reduce Reuse Recycle ก็คือการลดขยะนะครับเห็นหลากหลายนะฮะการใช้ปิ่นโตการใช้วัสดุธรรมชาติต่างๆนะเป็นการลดขยะ นอกจากนี้แล้วการใช้ซ้ำ ตรงนี้ก็จะใช้เอาของที่มีภาชนะต่างๆมาใช้ซ้ำหรือว่าของที่มีอยู่แล้วมาใช้ซ้ำด้วย Recycle คือการที่ เอาไปสู่กระบวนการขยะขายได้อะไรต่างๆซึ่งที่นี่น่าภูมิใจนะครับหลายๆจังหวัดขยะพิษที่เกิดขึ้นในชุมชนในหมู่บ้านไม่รู้จะเก็บที่ไหนนะครับแต่ที่ทราบว่าทางชุมชนเก็บแล้วเทศบาลเอาไปส่งต่อให้บริษัทเอกชนมาเอาไปกำจัดนะครับผมว่าเป็น โชคดีแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของการจัดการขยะที่เรียกว่าชุมชนปลอดขยะจริงๆนะครับเป็นชุมชน Zero Waste นะตรงนี้เองผมว่าการที่เราจัดการให้ทางชุมชนเป็นชุมชนปลอดขยะและก็เป็นแหล่งเรียนรู้ดูงานนะครับคงเป็นชุมชนที่เชิดหน้าชูตาและให้สามารถที่ให้คนที่จะมาดูงานเห็นเป็นชุมชนที่ปลอดขยะจริงๆนะก็ขอ ฝากนะครับว่าในวันนี้เราเป็นชุมชนที่รับรางวัลจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะฉะนั้นเองนะครับผมคิดว่าจากการที่เราดำเนินงานระยะเวลามาตั้งแต่ปี 2553 จึงถึงปัจจุบันก็เป็นระยะเวลาอันยาวนานความยั่งยืนคงไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะฉะนั้นเองก็ขอให้รักษาสิ่งที่ท่าน มีอยู่แล้วสิ่งที่อยู่ดีๆอยู่แล้วเนี่ยให้คงอยู่ตลอดไปและผมคิดว่าที่จะเป็นประโยชน์มากที่สุดก็คือจะทำให้ พื้นที่อื่นๆชุมชนอื่นๆเนี่ยได้มาเรียนรู้จากเราเป็นอานิสงส์นะครับเป็นอานิสงส์ที่จะให้ประเทศไทยเรามีการจัดการขยะที่อย่างสมบูรณ์และก็ถูกต้องแล้วก็ สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายในการจัดการขยะของประเทศได้มากทีเดียว นอกจากนี้แล้วนะครับ การจัดการขยะที่ท่านทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ เราคงเห็นเมื่อกี้จากการที่น้องๆได้มีการแสดงเดินแฟชั่นโชว์นะครับมองไปถึงการลดโลกร้อนนะฮะ ถ้าเราทำเล็กๆจากบ้านเรานะจริงๆมันมีผลกระทบต่อระดับโลกนะครับโลกเราร้อนขึ้นทุกวันการจัดการขยะก็เป็นส่วนช่วยอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าขยะถ้าหากว่าเราเอาเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลนะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็ช่วยลดพลังงาน ลดภาวะโลกร้อนลดการใช้พลังงานต่างๆที่เกิดขึ้นหรือว่าการที่เรามีกิจวัตรประจำวันที่ใช้ของที่เป็นธรรมชาติเอาของย่อยสลายได้ไปทำปุ๋ยต่างๆเอากลับมาใช้ ให้เป็นเรื่องของการปลูกผักปลูกพืชที่ไร้สารพิษปลูกพืชที่เป็น อินทรีย์นะครับนี่ก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอนามัยของเราอีกทางหนึ่งนะครับก็วันนี้รู้สึกว่าดีใจนะฮะที่ได้มาชุมชนที่เรียกว่าทำครบวงจรจริงๆทำจริงๆจากผู้นำชุมชนจากผู้ใหญ่บ้านกำนันจนทั้งหมดถึงผู้นำในชุมชนพ่อแม่พี่น้องต่างๆที่ดำเนินการกันมาตลอดเวลา หลายปีทีเดียวนะครับก็ในโอกาสนี้ผมคิดว่า บ้านดงอินตาน่าจะเป็นบ้านที่ได้รับการเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทางมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับที่ได้มาเป็นที่ปรึกษาให้ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ชัดเจนขึ้น ทราบว่ามีการพาพ่อแม่พี่น้องไปศึกษาดูงานไปเรียนรู้กันนะครับเป็นเครือข่ายกับศูนย์เรียนรู้ที่อื่นด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนกันก็ที่ไหนก็ทำดียังไงเป็นยังไงก็จะไม่ได้เปลี่ยนกันนะครับขอบคุณนะครับท่านนายกเทศมนตรีนะครับที่ท่านเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ให้เกิด โครงการชุมชนปลอดขยะขึ้น ขอบคุณท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ช่วยให้เกิด ชุมชนตรงนี้และที่สำคัญที่สุดผมว่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าไม่เกิดความร่วมมือของพ่อแม่พี่น้องของบ้านดงอินตานะครับที่ทำให้เกิดเป็นชุมชนปลอดขยะและก็ขอฝากให้ชุมชนนี้เป็นชุมชนปลอดขยะไปตลอดไปนะครับ ในโอกาสนี้นะครับผมให้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่จะร่วมกันเปิดศูนย์เรียนรู้ชุมชนปลอดขยะ Zero Waste ของบ้านดงอินตาและขอเชิญเปิดณบัดนี้ครับ
ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านประธาน